อ่ะเดี๋ยวคั่นรายการสั้นๆนะครับวันนี้คั่นรายการสั้นๆมาตลาดครับตอนเช้า อ่าได้ยินหลายคนนะเข้ามาพูดว่าบางคลั่งชาติคลั่งชาติ ผมอยากให้แยกแยะก่อนนะคือคำว่าชาตินิยม คลั่งชาติแล้วก็รักชาตินี่ต่างกัน คลั่งชาติเนี่ยดูง่ายๆครับ ไอ้เขมรน่ะเนี่ยไอ้ที่ไปญี่ปุ่นเราธงชาติไปโบกอยู่กลางไอ้ชินจูกุหรือกลางเมืองเขา แล้วร้องเพลงชาติ นั่นน่ะคลั่งชาติ นะหรือบางคน ที่เห็นว่าประเทศตัวเองเนี่ยดีที่สุดละ เจริญที่สุดละไม่มีใครดีกว่าไม่เห็นตามความเป็นจริงอย่างไอ้มนุษย์ถ้ำน่ะเห็นไหมมนุษย์ถ้ำสปปน่ะอันน่ะคลั่งชาติ ชาตินิยมเนี่ยก็คือเขาจะรักษาวัฒนธรรมของประเทศ ของเขานะครับแล้วก็ ของใช้หรือเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยถ้ามีผลิตในประเทศก็จะใช้ของในประเทศก่อน ยกเว้นมันหาไม่ได้จริงๆแล้วจำเป็นต้องใช้อย่างคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยหรือโทรศัพท์มือถือค่อยซื้อของต่างประเทศ นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยการกินการอยู่ก็จะใช้ของในประเทศนะครับ เนี่ยแบบนี้เขาเรียกชาตินิยมนะครับชาตินิยม แล้วรักชาติล่ะมันเกิดขึ้นได้กับทั้งสามประเภทเลยนะ รักชาติเนี่ยแต่ว่าบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงออกในทุกเวลานะครับ อย่าง ความรักชาติเนี่ย บางทีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ของไทยตลอดนะบางคนเขาก็ใช้ของ เขาก็ดูตามคุณภาพนะครับตามราคาที่เหมาะสมเขาก็ใช้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นของไทยนะหรือในเรื่องวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีอนุรักษ์บ้างหรืออาจจะ เผลอไปบ้างก็มีนะครับตาม ตามยุคสมัยไป แต่ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับการ โดนลุกล้ำอธิปไตยนะครับ โดนขโมยวัฒนธรรมอะไรพวกเนี้ยเขาจะรู้สึกไม่พอใจละไม่ชอบละรู้สึกไม่ดีละ อันนี้คือรักชาตินะครับอันนี้คือรักชาติไม่ใช่คลั่งชาตินะ ถ้าเกิดมีใครมาลุกล้ำอธิปไตยเนี่ยนะมาบุกรุกบ้านคุณแล้วคุณยังรู้สึกเฉยๆอยู่เนี่ย อันนั้นผมว่าไม่ใช่ละนะไม่ใช่ละแต่คนที่เขารู้สึกไม่ดีนะไม่ใช่คลั่งชาตินะครับเขารักชาติ เขารักบ้านเขานะครับรักประเทศเขา ประเทศที่ในหลวงเราเนี่ยรัชกาลที่สิบเนี่ยนะ เคยถือปืน เอ็ม สิบหก โดดลงจากฮอนะครับ ไปรบอยู่แนวหน้านะครับ รบกับพวกคอมมิวนิสต์เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยนะที่บ้านหมากแข้งเนี่ยนะ แผ่นดินที่พระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่โบราณเนี่ยรักษากันมานะครับเสียเลือดเสียเนื้อรักษากันมาเขารักตรงนี้นะ แล้วผมเป็นแบบไหนอ่ะอันนี้ตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้เพราะแต่ละคนเนี่ยมันพูดได้หมดว่าจะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเจตนานะครับเจตนาว่า คิดอะไรอยู่ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกนอกจากตัวเองนะครับ แยกแยะนะครับคลั่งชาติชาตินิยมรักชาติไม่เหมือนกันนะ อย่าเอาไปปรามาสนะครับเจตนาของ คนอื่น